ว่าแม่นหมู่ใหญ่
เห็ดหน้าแหล่
เหยียบตีนพ่อมัน
เหยียบตีน
ไผก็คือบ่เห็นฮะ
นั่น โอ้ยมาปล่อยเห็ดอยู่นี่บ่เนาะมัน น่ะ
อืมงามตัว
จุ่มเดียว
เนี่ย
เอ้ย
หาเห็ดตอนบ่ายวะนี่เนาะ
เออ นี่
ไอ้แววดีดอก
ของยาย
เฮ้ยเนาะ
งามงาม
แวว โอ้ย
ดอก
ดอกโอ้ยเฮ็ดหน้าแหล่เพิ่นคืองามแท้
เอาได้หมู่นั่นล่ะ
อืมงาม
เออ
หมู่อั่นพ่อใหญ่ว่าสิพาขึ้นบ่ขึ้นไปนั่น
นี่ของเอ๋ยจู
งูเริ่มแรก
ล่ะ
นี่ของเฮาฮ่าฮ่าฮ่า
เอาถุงมือมาใส่มันยังหลาย
<laughs> ทีมงานหาเห็ด <laughs> แบบเป็นจะส่งเมื่อยแห้งได้เดี๋ยวนี้
ไหนลูกเตะตีหนึ่งตีสองเนาะ
ต้องได้กราบปลูกกันตีหนึ่งยี่สิบโทรหา
<laughs> หาเห็ดอืม
เฮ้ยจูน่ะ
เมื่อแล้ว เมื่อไว้แล้ว
บอก
ยังรถฟัน
อืม โอ้ยไฟงามเนาะ
ตัวไอเทียนเดียวโอ้เห็ด
โอ้ก็ได้หลายปานนี้
เห็ดหน้าเหลี่ยใหญ่เนาะ
อืมได้หลายปานนี้อยู่หรอกซ้ำเอาใส่น้ำกันสู้ก็เต็มตามเด้อ
อืม
แม่นบ่